ผักเนาะ แฮม แน่มักแจ่วแจ่วแซ่บ นัว
เฮ้ยมันจะออกเปรี้ยวตัวนี้มันจะหวาน
เออตัวนี้แซ่บ มักนัดรับเลเด้อหั่นเนาะหน่วยน้อยๆเนาะแม่นฮะ
ชูเล่
อ๋อกะเฮ็ด
ซื้อผ้ากูจอยกิน
บ่ร้อยฮะ
บ้าสองร้อยอันนั้นร้อย
ฮะ
ถ้าแบบนี้น่ะร้อยหนึ่ง ว่าแล้วมัน
แซ่บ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 
เค็ม
เค็มเค็มขนาด อืม
ตัวนี้อะไรเนี่ย
ฝรั่งมั้ง เนาะเอ้ยมักซิดามักซิดา
กระทันดอง
กระทันกระทัน
อะไร
เออ
สี่สิบบาทอะ
สามถ้วยร้อยเหรอ
ถ้าจ่ายยี่สิบบาทก็จ่ายค่าเติมเลยนะ
อันนี้สามถ้วยร้อยเหรอคะ
ใช่ครับใต้พี่แต่ภูแท้พัทลุงครับ
ฝาก
แถวนี้ไม่ขายไหมนะ
ไม่รู้ว่า
น่ากินเนาะ
ไม่มีขายแล้วมากินไข่เต่ามันไม่ขนม
อืม
อันนี้เอาไปแล้วตัวนี้นะ
นี่นี่นี่
ได้อะไรปลาเก้ามันจะกินตัวไหนขี้ประมาณถ้าในตัวซุปนะก็มีค่ะ
สีสัน
เบ้ากินแมทแมนแต่กำแพงเลย
เพิ่มนะ
อันนี้เองกดเลย
เพิ่มด้วยนะอีจังยุ่มยุ่ม แม่ในได้ของฝาก <laughs> เวียจูอีโมโม อืมอ่ะวน
ก็สิบ สองสี่
คิดละสิบเนาะ
หก ก็มาเอา
นี่ดีของเขา
ตัวที่กุ้งดองได้เหรอ
นี่บอก
ไม่ดอง
มันแน่นแล้ว
อีกกล่องกุ้ยอะเลอะ
ว่าแล้วเอา
มันมีกล่องใหญ่อยู่เปลี่ยนกล่องใหญ่เองนะ สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบ
แน่นเลยให้มันมันล็อกกันเลย
เรียกกล่องก็ไม่เจาะ
แน่นๆเลยเอออีกชิ้นเนื้อ
นี่มา
ไม่ดอง
ไข่มะไข่มะ
ต้มดองอัน
อันนี้อ่ะ
เพราะมันแน่นหรือยัง
ยัง สองสี่หกได้เจ็ดชิ้น
ใส่ซองของได้นะครับ
ไปทางพูดเหรอ แม่ตะตั้งก็ตะไคร้เลยแม่ตะ
มาโทรศัพท์ไปเลยนะ ก็ถ่ายวิดีโอ เออโอ้ขาวโบ๊ะเลย
ใช่นี่บอกค่ะ
เออขาว
ไปเดี๋ยวเอากล่องเดียวค่ะสแกนได้ไหม
ขายดีอยู่ด้วยมาหลาย
ไอ้มั่มเราคือบอมามือนี้เหรอ ค้างละเมื่อหรอวะโอ้ยมือละวะ